เอาไก่อีหลีพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวซ้ำ โดน สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดียามเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย หิมะตกครับ ตกบ่แห้งหรอกครับ ปีนี้หิมะบ่หลายครับปีนี้แต่ว่าอากาศเย็นคักเด้อพี่น้องเด้อปีนี้ เย็นซ้ำๆปีกายแหละ แต่ว่า บ่ถึงปีกายครับปีกายนี่วัดได้25ครับติดลบ25องศา ที่ลบคักๆปีนี้ วัดได้18ครับ ที่หนาวคักๆเด้ติดลบ18ครับ โอ้บ่มีคลิปให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยจักสิพาไปหยังครับ สภาพอากาศเป็นจั่งซี้แล้วแต่มื้อนี้สิพาเลาะครับจะเข้า ย่างเลาะนำคลองนี่นะหิมะตกจั่งซี้ รอเบิ่งเด้อว่าสิมีแนวใดบ่มื้อนี้ สิมีแนวหมานบ่ไปเนาะเดี๋ยวย่างเลาะ คลองนี้ลองเบิ่งครับ หิมะตกจั่งซี้มัน สิลงมาบ่ พาเลาะหาเบิ่งเป็ดจะเข้าครับ นี่ล่ะย่างเล่นไปนำคลองนี่ก่อนครับ ถ้าบ่มีคลองนี่ก็ไปทางใหม่ โอ้ยอยากมืดแน่เด้อครับเด้อ มันกล้องติดไฟบ่ได้ครับถ้าหา ส่องนกเป็ด ส่องไก่ใครอยู่ส่องนกเป็ดบ่ได้ส่องนกเป็ดมันบินครับ ถ้ากล้องติดไฟ นี่ล่ะไปมืดๆจังซี่ล่ะ รอเบิ่งรอเบิ่งครับสิมีแนวเห็นบ่มื้อนี้ สภาพอากาศจังซี่ นี่มันลงนอนนำคลองนี่แหละมันลงหากินนำคลองนี่ บ่เห็นเลยมื้อนี้ สุเทียมันสิมาลงนี่นะครับเต็มเอเรียแล้ว มื้อนั้นมาจาก50นี่แหละ แต่บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง เอาไป3ตัวครับ <laughs> มันวนไปเวียนมาวนไปเวียนมา เอาใส่ตับมันก็บินอันนี้มันก็กลับมาอีกคือเก่า บ่เห็นเลยมื้อนี้เดี๋ยวย่างรอจะเข้าครับ เย็นขนาดติดลบ3องศาเด้อครับเด้อตอนนี้ ติดลบ3องศา มันถ้าหิมะตกจังซี่มันบ่มืดปานใดเด้ครับ มันก็สิแจ้งอยู่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิปิดไฟ นั่น เห็นบ่ ถ้าหิมะตกมันบ่ได้มืดคักครับ มันมีแสงสีขาวหลายไหม <coughs> จากหิมะครับ มันเลยแนมเห็น ไปไสเบิดวะมื้อนี้แหม คือบ่เห็นพอโต บ่เห็นจักโตเลย เดี๋ยวต้องไปเลาะเบิ่งทางใหม่ เดี๋ยวย่างเล่นเบิ่งคลองนี่มันสุดก่อนครับ นกขี้ไก่เดือนครับ เดี๋ยวมันสิบินก่อนบ่ ยิงถืกซ้ำบ่ โอ้ย บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ลงแล้ว ลงแล้ว ยิงบ่ถืกครับ นกปากซ่อมแหม นิดเดียวสุยหัวปิดเลย มันอยู่ไกลครับ เรียบร้อย เสร็จเลย เดี๋ยวซ้ำอีกก่อน เดี๋ยวซ้ำกัน พู้นเด้ ตัวหมู่อยู่นั่น เดี๋ยวลง โอ้ย บินแล้ว เฮ้ย ตกใจ ไปแล้วครับ โอ้ รถ บินออกไปทางนู้น โอ้ เสียดายดิ นกปากซ่อมแหม เดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เบิ่งครับ ว่ามันเป็นโตจั่งใด ขึ้นรูปน้อยๆ อยู่หน้าจอ บินออกไปทางนู้นนะ ตกใส่บุ เฮ้ย บ่อยู่เสยแหม ดังโป้หลุดหมอบแล้วครับเมื่อกี้นี่ โอ้ย ไปแล้วครับ เสียดายเด้ ไปแล้ว โอ้ย มีอีกบ่ เห็นขนไก่ ไก่ติ นี่ในหางมันเนี่ย เอาไก่อีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ นี่เด้ ไก่ เอ๊ะ โอ้ย มุนเอเล่เลย ไก่ ไก่ ไก่ฟ้า โอ้ย เละตุ้มเปเลย ตาย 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 นั่นเด้ มุนเบิดเลย อิหยังเอาไปกินบุน่ะ โอ้ เดี๋ยวย่างนำไปเบิ่งก่อนครับ มันบินลงไปทางพุ้นแหละ เปลี่ยนโตกล้องเด้อครับเด้อนี่ กล้องตัวนี้ใส่เปิดไฟได้ครับ กล้องอีกตัวหนึ่งติดอยู่หน้าเอือกนี่มันติดไฟบ่ได้หยังวะ เวลาเราส่องมันสิบิน ไก่มุนหมดว่ะ โไปเดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางบุญจะเข้ากันหานกตัวนั้นบินลงไปบุญครับ โอ้ยใครตอนย่างลงไปจับเอายังวะ นี่ครับยืนอยู่นี่ ใส่โป้มัน หมอบอยู่หั่นน่ะ หมอบอยู่ฟังทั้งหมดว่ะ โอ้ยยิงบาดแรกจุ๋มเลยวะนี่ ขันยิงซ้ำจบแล้วครับ ข้าตั้งแต่คิดไหล บินมาทางพี่ล่ะ เฮ้ยบินลงมาทางพี่ล่ะ ข้าแต่คิดโดนโพดยังวะ ยิงซ้ำตึ๊บจบแล้ว บินลงมาเห็นพอเห็นดอกไปแล้วครับ คันเห็นมันลงแถวนี้เห็นตามันแล้ว นี่ มันบินมาสนทั้งนี้แหละเมื่อกี้อยู่พุ่นครับพุ่น อยู่ไกลพุ่นน่ะ นี่มันบินมาสนทั้งนี้เลย ไปตกใส่ผู้ โบ้ยบ่ยั่งแล้ว นกตัวนี้ที่แรกรุ่นเนี่ยมันตำเห่าอยู่ มันบ่ตำลงมา ตกใส่ผู้นี่ มันบินโค้งมาทางพี่ล่ะ ลงใส่ผู้นี่บ่เห็นหรอกครับ ทั้งหิมะมัน หนายังว่ามันแนมบ่ทันมัน ไปใส่แล้วผู้ ลงทางไหนผู้นี่ บินโค้งออกมาทางพี่หายแล้ว มิดจัดแล้ว บ่เห็นเลย ขันลงแถวนี้เห็นตาแล้วครับแนมเห็นตามันแล้วล่ะ ไปเดี๋ยวหาตัวใหม่ครับหาตัวใหม่ เห็นอยู่เนาะรูปเนาะขึ้นรูปให้เบิ่งอยู่ครับว่านกอันนี้มันเป็นจังได นกปากซ่อม อยู่บ้านเอิ้นนกขี้ไก่เดียน แต่ว่าภาษากลางนี่ ภาษาตามหนังสือครับนกปากซ่อมชื่อมัน ย่อนแยะแยะแยะดอกนกกัน <laughs> ยามมันยาง โอ้เสียดายเด้อว่ะตัวใหญ่เด้อครับซ้ำนกเขาเนี่ยนกอันนี้ บ่แม่นนกปากซ่อมใหญ่ครับนกปากซ่อมน้อย เบิ่งครับ ขนาดบ่ได้เปิด ไฟเด้อพี่น้องเด้อ ถึงลมครับบ่ทันได้เห็นนกเป็ดจักตัวอยู่เด้ ย่างลอยอยู่นี่ป๊าดลมคักลมเนี่ย หนาวคักอีหลีเด้อพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ ก็สิบ่อยากออกไปไสมันเป็นจั่งซี้ล่ะ โอ้ยคักเนี่ยนะ คักอีหลีว่ะ คักโพด บาดหิมะเข้าตาเราครับอันนี้มันปลิวมา มันเป็นฝุ่นครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงเนี่ยมันเป็นฝุ่นเห็นบ่ มันเป็นฝุ่นปลิวขึ้นมาจากพื้นดิน ปลิวเข้าตาเราเทิงรวมกับหิมะตกลงมาใหม่ๆนำ เบิ่ง ป๊าดคักอีหลีว่ะ คักขนาดเลย เย็นคัก เดี๋ยวสิพาเบิ่งนกเขาจะเข้าครับ ย่างจนฮอดป่านกเขาได้แล้วนี่ เห็นนกเขาพอโตบ่ หมาก็เห่าดีๆ ดอกหมาเลย เห่าดีคักหมา ขอขึ้นได้เด้อ โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง มีนกเขาบ่ บ่ได้มาโดนแล้ว บ่มีจักโตเลยอะ ป่านี่ มันนอนอยู่ไสวะ โอ้ย แตกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แตกบึ้มเบิด คักอีหลี แตกบึ้มเบิด เป็นเศร้าเลย หล่นบ่ หล่นบ่ เดี๋ยวซ้ำ หล่นละ หลายครับของเขา แตกออกเบิด หลายอีหลี เห็นไหม นั่น เรียบร้อยแล้ว วางไว้นี่แหละ ขากลับค่อยมาเอา ว้า แตกออกเบิด นกเขา ไปเบิดแล้ว เป็น 20 30 บ่ หลายอีหลี ตอนย่างลงมาทีแรก ได้ยินเสียงอยู่นะ ว้า คักอีหลีเด้อครับเด้อ นกเขา คักขนาดนี้ โอ้ เปิดไฟก็บ่ได้ โอ้ย ฟังเสียงมัน คักอีหลีนกเขาไปเบิดแล้ว แตกบึ้มเป็นร้อยอะ หลายคักหลายเนี่ย ไปเบิดแล้วครับ หายเบิดแล้ว บ่ยังแม้แต่ตัวเดียวเลย โอ้ย คักอีหลี นกเขาเว้ย แตกออกมุมมัมมุมมัมเลยแหม เข้าใกล้ก็บ่ได้ หลายอีหลีครับ หลายคักเลย หลายคักหลายเนี่ย ฟัง แนมฮอดบ่ทันเห็นโตมันไปก่อนล่ะ นกเขา หลายคัก โอ้ย บินก่อนพี่น้องเอ้ย บินเร็วกว่านกเขา แตกบึ้มเลย หลายอีหลีครับ บ่ได้มาบักโดนแล้วเนาะ ก็เลยย่างมาเรื่อยๆ ก็เลยพาขึ้นเบิ่งกันนะซั่นดอก โอ้ย ได้ยิงนกเขาตัวเดียว วางอยู่หม่องพุ้นแหละ ทางขึ้นแหละ หลายคักหลายแน่นกเขา โอ้ย แตกมุมมัมมุมมัมแล้ว อันนี้ขอรออยู่นั่น <laughs> หนึ่งตัว บ่ทันมันครับ ใหญ่เลยครับเด้อนกเขา ไป ออกไปก่อน หาเลาะอีกข้าวครับ โอ้ บ่ไหวพี่น้องเอ้ย หนาวแฮงครับ อันนี้ได้ตัวเดียวนั่นแหละนั่น นั่นน่ะ วางปลอยอยู่นั่นน่ะ สิเข้าบ้านแล้วครับ อ้า หนาวครับ หานกเป็ดก็บ่มี นี่เด้ หานกเป็ดก็บ่มีวะ ไปอยู่ไสเบิดวะ มื้อนี้แหม บัดยามสิพาเลาะบ่เห็น เบิ่งปากแข็งไปแล้วครับ เว้าก็บ่ได้ <laughs> คักอีหลี เอาสิลาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พาเลาะครับ พาเลาะ บ่ได้เลาะโดนแล้ว เลยพาเลาะลองเบิ่งกันเนี่ย พู้นล่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเนาะ คลิปนี้สิลาแล้วเด้อ สวัสดีครับ โอ้ บ่หมาน บ่หมานครับ บ่หมาน โอ้ น้ำเป็นน้ำแข็งไปนะ ข้ามได้บ่นี่ ไปข้ามใส่นะ โดดข้ามไปแล้วเนี่ย